ดนตรีไทยสมัยสุโขทัย สมัยสุโขทัยนับตั้งแต่ไทยได้มาตั้งถิ่นฐานในแหลมอินโดจีน และได้ก่อตั้งอาณาจักรไทยขึ้น จึงเป็นการเริ่มต้นยุคแห่งประวัติศาสตร์ไทยที่ปรากฏหลักฐานเป็นลายลักษณ์อักษร กล่าวคือ เมื่อไทยได้สถาปนาอาณาจักรสุโขทัยขึ้น และหลังจากที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นใช้แล้ว นับตั้งแต่นั้นมาจึงปรากฏหลักฐานด้านดนตรีไทยที่เป็นลายลักษณ์อักษร ทั้งในหลักศิลาจารึก หนังสือวรรณคดี และเอกสารทางประวัติศาสตร์ในแต่ละยุค ซึ่งสามารถนำมาเป็นหลักฐานในการพิจารณาถึงความเจริญและวิวัฒนาการของดนตรีไทย ตั้งแต่สมัยสุโขทัยเป็นต้นมา จนกระทั่งเป็นแบบแผนดังปรากฏในปัจจุบัน สมัยสุโขทัย ดนตรีไทยมีลักษณะเป็นการขับลำนำ และร้องเล่นกันอย่างพื้นเมืองเกี่ยวกับเครื่องดนตรีไทยในสมัยนี้ ปรากฏหลักฐานกล่าวถึงไว้ในหนังสือไตรภูมิพระร่วง ซึ่งเป็นหนังสือวรรณคดีที่แต่งในสมัยนี้ได้แก่ แตร สัง กลองมโหระทึก ฆ้อง กลอง ฉิ่ง ฉาบหรือแฉ่ง บัณเดาะ พิณ ซอพุงตอ ปี่ไฉน กังสดาล ลักษณะการผสมวงดนตรีก็ปรากฏหลักฐานทั้งในหลักศิลาจารึกและหนังสือไตรภูมิพระร่วง กล่าวถึงเสียงพาทย์เสียงพิณ ซึ่งจากหลักฐานที่กล่าวนี้สันนิษฐานว่าวงดนตรีไทยในสมัยสุโขทัยมีดังนี้ วงบรรเลงพิณ มีผู้บรรเลงหนึ่งคน ทำหน้าที่ดีดพิณและขับร้องไปด้วย เป็นลักษณะของการขับลำนำ วงขับไม้ ประกอบด้วยผู้บรรเลงสามคน คือ คนขับลำนำหนึ่งคน คนสีซอสามสาย คลอเสียงร้องหนึ่งคน และคนไกวบัณเดาะให้จังหวะหนึ่งคน วงปี่พาทย์ เป็นลักษณะของวงปี่พาทย์เครื่องห้า มีสองชนิด คือ วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างเบา ประกอบด้วยเครื่องดนตรีชนิดเล็กๆจำนวนห้าชิ้น คือ ปี่ กลองชาตรี ทับหรือโทน ฆ้องคู่ และฉิ่ง ใช้บรรเลงประกอบการแสดงละครชาตรี เป็นละครเก่าแก่ที่สุดของไทย วงปี่พาทย์เครื่องห้าอย่างหนัก ประกอบด้วยเครื่องดนตรีจำนวนห้าชิ้น คือ ปี่ใน ฆ้องวงใหญ่ ตะโพน กลองทัด และฉิ่ง ใช้บรรเลงประโคมในงานพิธีและบรรเลงประกอบการแสดงมหรสพต่างๆ จะเห็นว่าวงปี่พาทย์เครื่องห้าในสมัยนี้ยังไม่มีระนาดเอก วงมโหรี เป็นลักษณะของวงดนตรีอีกแบบหนึ่ง ที่นำเอาวงบรรเลงพิณกับวงขับไม้มาผสมกัน เป็นลักษณะของวงมโหรีเครื่องสี่ เพราะประกอบด้วยผู้บรรเลงสี่คนคือ คนขับลำนำและตีกรับพวงให้จังหวะ คนสีซอสามสายคลอเสียงร้อง คนดีดพิณและคนตีทับควบคุมจังหวะ บทเพลงในสมัยสุโขทัย บทเพลงในสมัยนี้ยังไม่มีการบันทึกโน้ตไว้เป็นหลักฐาน จึงไม่ทราบว่าบทเพลงสมัยสุโขทัยเป็นอย่างไร เพลงที่เชื่อกันว่าเป็นเพลงในสมัยสุโขทัย เช่น เพลงเทพทอง ซึ่งถือว่าเป็นเพลงที่เก่าแก่ที่สุด มีอายุ เจ็ดร้อย ปี เพลงนางนาคและเพลงขับไม้บัณเดาะเป็นต้น เพลงเทพทองเป็นเพลงที่มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน นับตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยเพลงเทพทองนั้นแสดงพื้นเมืองแบบเดียวกันกับเพลงฉ่อย เพลงเทพทองนั้นในวงการดนตรีไทยเป็นเพลงร้องที่เก่าแก่ที่สุด มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี เพลงเทพทองนี้เมื่อได้เปลี่ยนแปลงวิวัฒนาการมาเป็นเพลงละคร มีปี่พาทย์รับขึ้นได้เรียกกันอีกอย่างว่า เพลงสุโขทัย บ้างก็เรียกเพลงสุโขทัย บางท่านก็เรียกเพลงเทพทอง เพราะฉะนั้นจึงสงสัยว่าการเล่นเพลงพื้นเมืองเทพทองนี้ อาจจะมีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย วงปี่พาทย์เครื่องห้าเป็นวงหลักที่เกิดขึ้นก่อนวงปี่พาทย์ประเภทอื่น หรืออาจจะเกิดในสมัยสุโขทัย ประกอบไปด้วยเครื่องดนตรีดังนี้ ปี่ในหนึ่งเหลา ตะโพนหนึ่งลูก ฉิ่งหนึ่งคู่ ฆ้องวงใหญ่หนึ่งวง กลองทัดหนึ่งลูก เพลงนางนาค ใช้บรรเลงในพิธีทำขวัญ โดยแสดงถึงความอ่อนน้อมและวิงวอนขอความมั่นมั่นคง และมั่งคั่งหรือความอุดมสมบูรณ์จากเจ้าแม่ผู้เป็นใหญ่ในแผ่นดินและผืนน้ำ ซึ่งก็คือพญานาค เพลงนางนาคในภาษาลาวเรียกว่าเพลงดอกไม้ ซึ่งหมายถึงพญานาคที่สถิตอยู่ในแม่น้ำโขง ที่ผุดแผลงขึ้นมาโปรยข้าวตอกดอกไม้ให้พร บรรเลงโดยปี่ ฆ้อง และฉิ่ง เพลงบัณเดาะ เพลงขับไม้บัณเดาะ เป็นเพลงบรรเลงในวงขับไม้ ซึ่งสันนิษฐานว่า เป็นประเภทของวงดนตรีในราชสำนักที่มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย เป็นวงมโหรีสำหรับใช้ในงานพระราชพิธี วงขับไม้สมัยโบราณประกอบด้วยผู้เล่นสามคนคือ ผู้ขับลำนำ ผู้ไกวบัณเดาะ และผู้สีซอสามสาย เพลงขับไม้บัณเดาะจึงเป็นเพลงที่เป็นมรดกตกทอดทางวัฒนธรรมลงมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย ต่อมาในสมัยสุโขทัยตอนแรกได้มีการเพิ่มผู้ดีดกระจับปี่หรือพิณ และเปลี่ยนจากบัณเดาะมาเป็นโทนใบเดียว เป็นวงมโหรีเครื่องสี่ และในปลายสมัยอยุธยามีการเพิ่มขลุ่ยและรำมะนาเป็นวงมโหรีเครื่องหก